ในปี 1977 เครื่องบินลำเลียงทางทหาร C-150 ได้กลายเป็นหนึ่งในเครื่องบิน ที่มีความสำคัญในยุคนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการเสริมความปลอดภัยของภารกิจด้วยระบบแฟลร์ที่ใช้ในการป้องกันขีปนาวุธนำวิถีเครื่องบินรุ่นนี้มีดีไซน์ภายนอกที่สะท้อนความแข็งแกร่งและทนทาน โครงสร้างทำจากโลหะอลูมิเนียมอันไอคุณภาพสูง ที่สามารถทนต่อแรงสั่นสะเทือน จากการลงจอดบนพื้นสนามบินลูกรัง หรือพื้นผิวขรุขระได้ดีปีกขนาดใหญ่ ถูกออกแบบเพื่อให้รองรับน้ำหนักบรรทุกสูงสุดได้อย่างมั่นคง พร้อมระบบแอโรไดนามิกแบบพื้นฐานที่เหมาะสมกับความเร็วต่ำแต่มีแรงยกสูง ซึ่งตอบโจทย์ภารกิจการขนส่งยุทโธปกรณ์และกำลังพลในสมัยนั้น ระบบแฟลร์ในปี 1977 ยังถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่สำหรับเครื่องบินทหารโดย C-150 ถูกติดตั้งระบบยิงแฟลร์แบบแมนนวลและกึ่งอัตโนมัติ เพื่อป้องกันการถูกล็อกเป้าหมายจากขีปนาวุธนำวิถีด้วยอินฟราเรด เมื่อมีสัญญาณเตือนจากเซ็นเซอร์นักบินสามารถกดสวิตช์ปล่อยแฟลร์เพื่อเบี่ยงเบนเส้นทางของขีปนาวุธได้ทันทีแฟลร์เหล่านี้จะปล่อยความร้อนสูง เพื่อให้ขีปนาวุธหันเหไปยังแหล่งความร้อนที่ปลอมแปลงแทนที่จะโจมตีเครื่องบินโดยตรง ถึงแม้ว่าระบบจะยังไม่ทันสมัยเท่าปัจจุบัน แต่ก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญต่อการป้องกันตัวของอากาศยานในสนามรบ ด้านประสิทธิภาพการบินเครื่องบิน C-150 ปี 1977 ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบพรอปจำนวน 2 เครื่อง ให้กำลังขับสูงพอที่จะสามารถยกตัวขึ้นจากรันเวย์สั้น และบินในระดับความสูงปานกลาง ได้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีระยะทางบินราว 4,000 กิโลเมตร ต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้งเครื่องบินลำนี้สามารถบรรทุกน้ำหนักได้สูงถึง 20,000 กิโลกรัม ซึ่งเพียงพอสำหรับภารกิจขนส่งขนาดกลางถึงใหญ่ ทั้งนี้การประหยัดพลังงานเชื้อเพลิง และความสามารถในการใช้งานในพื้นที่ทุรกันดารเป็นจุดเด่นของเครื่องรุ่นนี้ที่หลาย กองทัพทั่วโลกให้ความเชื่อมั่น ภายในของ C-150 มีการออกแบบที่เรียบง่าย และเน้นการใช้งานจริงห้องโดยสารกว้างขวาง ไม่มีความหรูหรา แต่ตอบโจทย์การบรรทุกสัมภาระและเจ้าหน้าที่ในปริมาณมากเบาะนั่งสามารถปรับเปลี่ยน หรือถอดเก็บได้เพื่อเปิดพื้นที่บรรทุก และมีจุดสำหรับติดตั้งเปลสนามสำหรับขนย้ายผู้บาดเจ็บ ในภารกิจช่วยเหลือฉุกเฉิน ระบบควบคุมภายในห้องนักบินยังเป็นแบบอนาล็อกทั้งหมดด้วยหน้าปัด และคันควบคุมแบบกลไก ซึ่งอาจดูเรียบง่ายเมื่อเทียบกับเครื่องบินรุ่นใหม่ แต่ในยุคนั้นถือว่าครบถ้วน และมีประสิทธิภาพในการใช้งานโดยนักบินสามารถควบคุมการบินได้อย่างมั่นใจในทุกสภาพอากาศ ในด้านราคานั้น C-150 รุ่นปี 1977 มีราคาประมาณ 15-20 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ต่อเครื่องขึ้นอยู่กับการสั่งผลิตและอุปกรณ์เสริมในแต่ละประเทศผู้ใช้งานถึงแม้จะดูไม่มากในปัจจุบัน แต่ในยุคนั้นถือว่าเป็นการลงทุนครั้งใหญ่สำหรับกองทัพหลายประเทศอย่างไรก็ตาม ด้วยความสามารถในการใช้งานระยะยาวการซ่อมบำรุงที่ไม่ซับซ้อน และความสามารถในการรองรับภารกิจที่หลากหลาย C-150 ได้รับการยอมรับว่าเป็นเครื่องบินลำเลียงที่มีความคุ้มค่าสูงมาก